ตำเหลาทะเลบวกแซลมอนจ้า อันนี้ตำดองแดง อันนี้ปีกไก่แซ่บแซ่บ ตำปูม้าแบบจึงเด็ดเลยแหละ ปลาเผา ปลาเผาเออน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บร้านนี้นะ ร้านอันตำปอเป้า ปอเปี๊ยะบ่ก็เฉยเฉยแต่แต่ตำอันเนี้ยแซ่บแท้ ตำ ตำเหลาแซลมอนน่ะ ตำเหลาทะเลเนาะบวกแซลมอนแซ่บแท้ ปลาหมึก ปลาหมึกกรอบกรอบ ติดใจ ติดใจน้ำ ติดใจปลาหมึก เอาปลาหมึกคลุกกับน้ำปลาร้า โอ้ ซด โอ้ย แซ่บจ้า อันปีกไก่ ปีกไก่จิ้มน้ำปลาร้า โอ้ย เว้าพากย์พร้อมกลืนน้ำลายพร้อม อันนี้เด็กหญิงสาว ลูกสาวกินแซลมอน เป็นตาแซ่บเด้อ แซ่บ ติดใจ อัน ติดใจปลาหมึกกรอบดี อันนี้ยายซิวกินปู แซ่บมาก ชุ่มฉ่ำมาก